สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับขุนศรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินต่างจังหวัดนะครับที่ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 17 ไร่นะครับ 17 ไร่เป็น2โฉนดติดกันนะครับติดถนนสาธารณะใกล้แม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็ ใกล้กับถนนบายพาส บายพาสคือเส้นที่ผมยืนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนบายพาส ของจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็วารินชำราบนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างวารินและตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เนื้อที่ 17 ไร่นะครับ ขายเพียงแค่ไร่ละ2.9 ล้านนะครับ2,900,000 บาทนะครับ ทั้งแปลงอยู่ที่ 49,300,000 บาท จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลนะครับ ขออนุญาตหมุนนะครับ เซ็นทรัลคือมาจากด้านโน้นนะครับ มาจากเซ็นทรัลมาจากไทยวัสดุ แล้วก็ข้ามแม่น้ำมูล เห็นลิฟต์ตรงนั้นเนี่ยนั่นคือแม่น้ำมูลนะครับ หลังจากข้ามแม่น้ำมูลมาก็ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายจุดสังเกตนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปในซอยที่ดินเนี่ย มันจะมีบริษัท อุบลคาเซอร์วิสจำกัดนะครับ ก่อนที่เลี้ยวซ้ายเข้าซอยด้านหน้าจะมีซอย เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ800 เมตรก็ถึงที่ดินแล้วนะครับผมไม่เห็น สิ่งแวดล้อมก่อนถึงที่ถึงซอยที่เลี้ยวเข้าไปหาที่ดินนิดนึงนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นก็ เป็นร้านอาหาร ถนนเส้นนี้เป็นถนนบายพาสอุบลนะครับ เป็นถ้าตรงไปก็จะเป็นสี่แยก ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปศรีสะเกษ ที่ดินอยู่ซอยด้านหน้าเรานะตรงไปประมาณ150 เมตร ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ดินแปลงนี้มันน่าสนใจนะไร่ละ2.9 ล้านเท่านั้นเอง ไปเดี๋ยวพาไปดูที่ดินด้านในกันนะมันคือถนนบายพาสอุบลราชธานีนะเส้น ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้น231บายพาส231ถ้าตรงไปก็ไปศรีสะเกษได้ แต่ที่ดินต้องเลี้ยวซ้าย เข้าไปเส้นนี้ประมาณ800 เมตร จุดสังเกตก่อนจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะมี สิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านซ้ายมือนะ เข้าซอยเนี่ยประมาณ800 เมตร ตอนนี้เขาเรียกว่าถนนราชประชานะถนนราชประชา ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายนี่ก็คือ เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณสัก50 เมตร จากถนนเส้นนี้เข้าไป50 เมตรโดยประมาณ ที่ดินจะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ตรงไป ก็สามารถไปออกเส้น เขาเรียกว่าเส้นอุบลกันทะลักนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ประมาณ50 เมตร ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือ ซอยนี้ถ้าตรงไปก็เป็นแม่น้ำมูลแล้วครับ โอเคแนวที่ดินมันจะเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้เลยด้านหน้าเราซ้ายมือเนี่ยแนวที่ดินจะเริ่มจากตรงนี้ จะลึกเข้ามาด้านใน ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะเป็นถนนคอนกรีตสาธารณะ ก็ แนวที่ดินก็จะมาสุดตรงนี้ ตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวผมพา ไปเดินดูบริเวณที่ดินนิดนึงด้านหน้าเราก็คือแม่น้ำมูลนะครับ โอเคครับ ครับผมนี่คือตรงปากซอยที่เข้าไปหาที่ดินนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 17 ไร่นะครับไร่ละ 2.9 ล้านนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระเป็นโฉนดคุดแดงปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูทางเข้าออกนิดนึง นั่นคือซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับจากถนนบายพาสมาถึงปากซอยตรงนี้ ก็ถึงที่ดินก็อยู่ที่800 เมตรนะครับแต่ว่าที่ดินมันจะเข้าไปในซอยเนี่ยประมาณ50 เมตร ตรงไปก็คือเป็นแนวแม่น้ำมูลเลยครับไป ชนแม่น้ำมูล ส่วนซอยนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุเส้นอุบลกันทรลักษณ์หรือจะไปออกเส้นอุบลศรีสะเกษก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูด้านใน จากปากซอยตรงนี้เข้ามาถึงที่ก็จะอยู่ที่50 เมตร ด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตเนี่ย จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นติดถนนดิน คือติดถนนสองด้านเลย ถนนด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตคือแนวถนนจริงๆอ่ะจะกว้างประมาณ8 เมตรนะครับแต่ปัจจุบันทำเป็นคอนกรีตไว้5 เมตรนะครับ แต่แนวที่ดินมันจะมีแนวร่นซ้ายขวา ก็จะอยู่ที่8 เมตรนะ ที่ดินจะเริ่มต้นจาก ต้นไม้ต้นนี้ครับ จุดสังเกตคือต้นไม้ต้นนี้ ลึกเข้าไปด้านใน เดี๋ยวพาเดินดูด้านใน ด้านที่ติดถนนคอนกรีตนี่จะกว้างประมาณ120 เมตรนะฮะส่วนที่ติดถนนดินด้านข้างเนี่ย จะกว้างประมาณ211 เมตร ด้านที่ติดถนนคอนกรีตเนี่ยหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกนะส่วนที่ติดถนนดินเนี่ย จะหันหน้าไปด้านทิศเหนือ ซอยนี้ตรงไปก็คือแม่น้ำมูลนะครับ ก็จะมีที่ดินอีกแปลงนึงคั่นอยู่ ปัจจุบันเป็นลักษณะที่ดินที่เป็น ค่อนข้างจะเป็นป่านะฮะมีต้นไม้ค่อนข้างจะหลากหลายในพื้นที่ ต้นไม้หลากหลาย เหมาะที่จะ นำไปพัฒนานะครับทำเป็นโครงการจัดสรร ทำเป็นหมู่บ้าน เป็นโครงการจัดสรรหมู่บ้านอ่ะแต่นี้เหมาะมากๆเพราะว่าการเดินทางถือว่าสะดวกเข้าออกได้3เส้นทางหลักๆก็คือถนนบายพาส อุบลแล้วก็ถนน เส้นอุบลศรีสะเกษแล้วก็เส้นอุบล กันทรลักษ์ก็เชื่อมต่อได้หมดเลย3เส้นหลัก ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่ดินนำไปพัฒนาแปลงนี้เหมาะมากๆถือว่าราคาถูกฮะ2,900,000ไร่ละ2,900,000นะครับ ที่17 ไร่บรรยากาศดีอากาศดีลมแรงมากๆนะครับเห็นไหมต้นไม้วิว ถือว่าลมแรงมากๆนะ ติดถนนคอนกรีตประมาณ120 เมตร ตรงด้านท้ายที่ดินเนี่ยมันจะติดป้ายเหลืองไว้เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินดูด้านข้างที่เป็นถนนดิน จะมีแนวถนนดินคั่นระหว่างที่ดินด้านข้างแปลงนี้อันนี้จะเป็นแปลงหนึ่ง ของเจ้าอื่น ที่คั่นระหว่างแปลงเราจะมีถนนแนวถนนดินนะครับตรงนี้ ถนนดินประมาณ5 เมตรคั่นอยู่ ตรงด้านท้ายที่ดินหมดจะติดป้ายเหลืองๆไว้ จุดอ่อนของที่ดินแปลงนี้ก็คือยังไม่ได้ถมนะครับการถมก็ ถ้าด้านท้ายเนี่ยก็ต้องถมเยอะพอสมควรนะครับ ที่จะเป็นลักษณะสโลปลงมาเรื่อยๆฮะด้านท้ายเนี่ยต้องถมประมาณสัก3 เมตร แต่ด้านหน้าก็ถม ไม่เกินเมตรนะฮะ ประมาณ50 เซนถึงเมตรหนึ่งด้านหน้าส่วนด้านท้ายจะเป็นแนวที่ slope มาหาแม่น้ำมูลก็อาจจะต้องถมประมาณสัก3 เมตร ผมติดป้ายเหลืองไว้ด้านหลัง เดี๋ยวพาเดินดู อาจจะเป็นลักษณะเป็นป่านะครับเป็นป่ามีต้นไม้เขาน่าจะหลากหลายทั้งต้นไม้ ใหญ่ต้นไม้เล็กอะฮะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นที่ดินเขาจัดสรรแบ่งเป็นล็อกๆขายฮะจะมีแนวถนนคั่นไว้ แนวถนนกว้างประมาณ5 เมตรนะฮะ ฝั่งโน้นก็เป็นแม่น้ำมูลมีเขื่อนกั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเขาทำเขื่อนไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวว่าน้ำ จะทะลักเข้ามา อาจจะเป็นแนวเสา ของที่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็จะเป็นแนวที่ ของเราคือฝั่งนี้ ประมาณสัก5 เมตรโดยประมาณ ฝั่งนี้จะลึก ไปชนต้นตาลนะครับเห็นต้นตาลต้นโน้นใช่ไหมฮะ211 เมตรนะครับ211 เมตรโดยประมาณนะจากถนนคอนกรีตเข้ามา ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับ ป่าค่อนข้างจะรกพอสมควรนะครับเพราะว่าที่ปล่อยรกร้างไว้ค่อนข้างจะนานแล้ว เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผม ชี้คร่าวๆแล้วกันเพราะว่าคงไปเข้าไปไม่ถึงเพราะว่ามันก็น่าจะรก ต้นตาลต้นนั้นนะฮะคือแนวของที่ แล้วก็ หัก ไปด้านซ้าย29 ไร่นะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ไร่ละไม่ใช่ <laughs> พูดผิดนะฮะ17 ไร่ไร่ละ 2,900,000 บาทนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ ก็ลองดูฮะเป็น ที่ดินต่างจังหวัดอีกแปลงที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาที่เพื่อพัฒนานำไปพัฒนาหรือจะซื้อเก็บเพื่อเก็งกำไรในระยะยาวก็เหมาะนะครับแปลงนี้ ถือว่าทำเลการเดินทางเหมาะมากๆนะครับ ใกล้ สถานที่สำคัญเยอะแยะมากมายนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้า ไปไทยวัสดุ ไปเซ็นทรัลไปเทสโก้โลตัสไปแมคโครโลตัส ไปบิ๊กซีระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-7 กิโลฮะแล้วก็ไปท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี9 กิโลท่านเอง ราคา 2,900,000 บาทนะครับต่อไร่นะครับ ตกตารางวาละ 7,250 บาทนะทั้งแปลงก็อยู่ที่ 49,300,000 บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับท่านใดสนใจนะลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่ 081 นะครับ 2688747 ขุนศรีหรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ที่ ID นะ pp.lucky แล้วก็เลข1 p โปแลน2ตัว .lucky แล้วก็เลข1ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย เฮงๆทุกท่านครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ